มาถึงก็ง่วนเข้าครัวเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือนี่จะได้ยำมายำมะม่วงพี่สมปองมีไก่อบพอดีก็เถายำมะม่วงไก่อบแล้วของคุณสามีก็จะเป็นอ่า เนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะกับมันฝรั่ง อันนี้ก็ เราก็จะมีมันฝรั่งกำลังทอดเหลืองๆให้ กลับมาถึงเราก็ง่วนเลยค่ะ เลิกงานแล้วก็โอเคตอนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย เตรียมใส่จานนะคะ มันฝรั่งทำเองเลยค่ะ ทำเองหั่นเอง นี่จ้ะ หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็เอามาลวก แล้วเราก็ คลุกแป้งแล้วเราก็ทอด ตักขึ้นให้เขาอมอมน้ำมันหน่อยๆว่าจะไม่ให้เขาแห้งเยอะ มาถึงก็ง่วนเลยค่ะทุกคน มาค่ะค่ะค่ะมารับประทานด้วยกันนะคะ ทีนี้ก็ รายการของ เนื้อแกะค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วทุกอย่างสุกแล้วพี่สมปองเตรียมตักขึ้นเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟคุณสามีเตรียมตัวรอแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้คือเนื้อแกะค่ะ เนื้อแกะข้าวชุบแป้งทอดแล้วก็มันฝรั่งหั่นแล้วก็นี่คือยำมะม่วงไก่ค่ะทุกคน มารับประทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะมามามาเลิกงานแล้วก็ง่วนหน่อยเนาะ อาหารไทยกับอาหารหรั่งค่ะทุกคนจัดไปไทยหรั่งมารับประทานด้วยกันจ้าทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันตลอดได้มานะคะวันนี้พี่สมปองจัดเมนูอาหารไทยหลังอีกเดิมๆค่ะเช่นนี้ทุกวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะยำมะม่วงของร้าน ชิลี่ไทยอุ้ยพูดแล้วน้ำลายจะหก <laughs> ขอโทษขออภัย ยำมะม่วงของชิลี่ไทยพี่สมปองมีไก่อบอยู่พอดีก็เลยมาจัดเมนูยำมะม่วงไก่อบเลยค่ะ แล้วก็ของสามีก็จะเป็นเนื้อแกะที่ชุบแป้ง อ่าเขาจะเรียกอ่า เอ เอ็ดกะหลบเนาะเอ็ดกะหลบภาษาของเขาเนาะแล้วก็มันฝรั่งทอดโอเคนะคะมารับประทานด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณขอบคุณ love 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 จ้า